ห้าสิบ มาตุฆาตกะวัตถุว่าด้วยคนฆ่ามารดาขอบรรพชา ห้ามคนฆ่ามารดา อุปสมบท หนึ่งร้อยสิบสอง สมัยนั้นมานพผู้หนึ่งได้ปลงชีวิตมารดาเขาอึดอัดระอารังเกียจบาปกรรมนั้น ต่อมาเขามีความดำริว่า ด้วยอุบายอย่างไรหนอเราจะพึงทำการสาสางบาปกรรมนี้ได้ คิดได้ว่าพระสมณะเชื้อสายพระสักยบุตรเหล่านี้เป็นผู้ประพฤติธรรมประพฤติสงบ ประพฤติพรหมจรรย์กล่าววาจาสัตย์มีศีลมีกัลยาณธรรม ถ้าเราจะพึงบรรพชาในพวก พระสมณะเชื้อสายพระสักยบุตรด้วยอุบายอย่างนี้เราก็จะพึงทำการสะสางบาปกรรมนี้ได้ จึงเข้าไปหาภิกษุทั้งหลายขอบรรพชา ภิกษุทั้งหลายได้บอกเรื่องนี้แก่ท่านพระอุบาลีว่า ท่านพระอุบาลีเมื่อก่อนนาคได้แปลงกายเป็นชายหนุ่มเข้ามาบรรพชาในหมู่ภิกษุ ขอนิมนต์ท่านจงสอบสวนมานพผู้นี้ดูเถิด ครั้นมานพนั้นถูกท่านพระอุบาลีสอบสวนจึงบอกเรื่องนั้นให้ทราบ ท่านพระอุบาลีได้บอกเรื่องนั้นให้ภิกษุทั้งหลายทราบพวกภิกษุจึงกราบทูลเรื่องนี้ให้พระผู้มีพระภาคทรงทราบ พระผู้มีพระภาครับสั่งว่า ภิกษุทั้งหลายอนุปสัมบันผู้ฆ่ามารดาไม่พึงให้อุปสมบท ที่อุปสมบทแล้วพึงให้สึกเสียวงเล็บห้า